วันนี้เราจะมาเฉลยแล้วว่าใครจะได้กล่องสุ่มจากณิชชี่ไปนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อน้องๆให้ในคลิปนี้เลยนะคะ สุ่มเลือกว่าน้องกระเบนกับน้องบ๊อบเนี่ยใครจะได้ไปน้อง Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty นะคะ คือจากคลิปที่แล้วที่เราแจกกล่องสุ่มกันไปใช่ไหมคะ วันนี้ณิชชี่ก็จะมาประกาศผลผู้โชคดีนะคะ ที่จะได้กล่องสุ่มไปค่ะ ใครที่เห็นชื่อตัวเองขึ้นในคลิปนี้นะคะ ก็ทักข้อความนี้ด้วยนะ เดี๋ยวณิชชี่จะตอบกลับไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา contact กันอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเลือกแต่ละคนกันเลยนะคะ ว่าจะได้ใคร แล้วก็มีใครได้อะไรไปบ้างนะคะ จะเอาชื่อน้องๆแต่ละคนที่แบบเลือกว่าอยากได้ตัวไหนมาเรียงกันนะคะ แล้วก็จะทำการสุ่มเลือกหนึ่งชื่อเท่านั้น ใครที่ได้ไปถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆ เพราะว่าทุกคนรู้ปะว่าในคลิปที่ผ่านมาที่ณิชชี่แจกกล่องสุ่ม มีคนคอมเมนต์สามร้อยกว่าคอมเมนต์เลยนะคะ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่แบบเยอะที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมาเลย มากล่องแรกที่เราจะหารายชื่อน้องๆนะคะ ก็จะเป็น
เบบี้ทรีอนุบาลช้าง
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า Baby Three อนุบาลช้างมีใครบ้าง Baby Three ช้างนะคะ คนนี้เลยน้องช้างมีกล่องเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องแกะให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าเราดูจากคลิปที่แล้วกันไปแล้วนะคะ อันนี้ณิชชี่ก็ห่อให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลย เดี๋ยวคนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้อง วี สอง เป็นน้องชิบะ วี สอง นะคะ ใครเลือกน้องชิบะ วี สอง เอาไว้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเป็นคนที่ได้ วี สอง น้องชิบะนะคะ นี่เลย ยินดีด้วยค่ะ วี สอง กล่องนี้นะคะ กล่องแดงหายากแล้วนะคะ วี สอง ที่ออกมาใหม่จะเป็นรุ่นซิป ซึ่งรุ่นนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วนะคะ ใครที่ได้ตัวนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยทุกคน อันนี้เป็น Baby Three จิ้งจอก วี สาม นะคะ น้องจิ้งจอกเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ และสุ่มออกมาได้เป็นน้องคนนี้ค่ะ คนนี้เลย Baby T จิ้งจอก วี สาม คนนี้นะคะได้ไปมาเป็น Baby T แกะค่ะ น้องแกะ วี สาม เนี่ยมีคนพิมพ์ไว้เยอะมากเลยค่ะ แล้วได้ออกมาเป็นน้องคนนี้เลย วี สาม แกะคนนี้เลย ยินดีด้วยนะคะ คุณคือผู้โชคดีเพราะว่าแกะมีคนอยากได้เยอะมากๆเลยนะคะ และเป็นหนึ่งในผู้โชคดียินดีด้วยนะคะ ต่อจากแกะ วี สาม นะคะ ก็จะเป็นน้องคอผลไม้ คอผลไม้มีสองตัวนะคะ คอผลไม้น้องสตรอเบอรี่คนนี้เลยค่ะ น้องสตรอเบอรี่ยินดีด้วยนะปรบมือ นี่เลย มาถึงกล่องนี้กันบ้างนะคะ เป็นน้อง Baby T มังคุดค่ะ ใครอยากได้น้องมังคุดบ้างนะคะ เยอะเหมือนกันค่ะแต่คนนี้เลยที่ได้น้องมังคุดไปยินดีด้วยนะคะ เฮ้ เป็นคนที่เลือก Baby T น้องสตรอเบอรี่กับ Baby T น้องมังคุดนะคะ แล้วเราจะทำการสุ่มและสุดท้ายได้ออกมาเป็นน้องคนนี้และน้องคนนี้ค่ะ คนนี้จะได้เป็นน้องสตรอเบอรี่และคนนี้ได้เป็นน้องมังคุดไปนะคะและเช่นเดียวกันกับ Baby T กับเบนและน้องบ๊อบนะคะ ณิชชี่ก็จะเขียนชื่อแยกกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และหลังจากที่ณิชชี่เขียนเสร็จเราก็จะมาทำการสุ่มเลือกว่าน้องกระเบนกับน้องบ๊อบเนี่ยใครจะได้ไป น้องจะได้ย้ายบ้านไปอยู่กับใครนะคะ และเราก็ได้ชื่อออกมาแล้วเป็นคนนี้และคนนี้เลยค่ะ คนนี้ได้กระเบนส่วนคนนี้ได้น้องบ๊อบไปค่ะ ยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ โอเค เบบี้ทีกระเบนคนนี้เลยค่ะ เบบี้ทีกระเบน กล่องสุดท้ายเป็น น้องบ๊อบ ทะเลค่ะ น้องปลาบ๊อบนะคะ คนนี้เลยได้ไปนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เฮ้ และเราก็ได้รายชื่อของน้องทั้งแปดคนมาแล้วค่ะ น้องเป็นแปดคนจากร้อยคน ยินดีกับน้องๆทั้งแปดคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบกลับณิชชี่ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ หวังว่าน้องๆทุกคนจะชอบ Baby Three และอะไรอะและของที่ระลึกจากช่องณิชชี่นะคะ
ณิชชี่ไม่แน่ใจว่าจะได้ส่งเจ้า Baby Three ให้ทุกคนวันไหน อยู่ที่ contact และการติดต่อกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะส่งให้เร็วที่สุดก่อนปีใหม่นะคะ เพราะว่าพอปีใหม่แล้วขนส่งหลายๆขนส่งอาจจะหยุดหรือปิดกัน
เดี๋ยวจะทักข้อความไปด้วย ทุกคนเช็คข้อความของตัวเองกันด้วยนะคะ
ใครที่ได้ไปก็รบกวนทักหรือว่า ตอบกลับมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ใช้ชื่อเดียวกันกับชื่อที่ณิชชี่ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ อย่าเปลี่ยนอ่า user อย่าเปลี่ยนช่องมาทักนะคะ เพราะว่าจะไม่นับนะคะ ณิชชี่ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันไหมนะคะ ให้ใช้ชื่อช่องเดียวกันกับที่ทักณิชชี่มาที่ขึ้นอันนี้นะคะ ตอบกลับมาด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวเรา contact กันอีกทีหนึ่ง ส่วนใครนะคะที่อยากร่วมสนุกหรือร่วมกิจกรรมกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามณิชชี่ไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่ณิชชี่โพสต์ขึ้นมาใหม่เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป See you next clip ค่ะทุกคน